สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ ในวันนี้ครู จะมาสอนเรื่องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ อย่างปลอดภัยนะครับ ความสำคัญของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ นะครับ ก็การเคลื่อนย้ายเนี่ยการเคลื่อนย้ายที่ถูกวิธีเนี่ย มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าผู้ช่วยเหลือเนี่ยมีประสบการณ์มีความรู้นะครับ มีความเข้าใจ ในวิธีการเคลื่อนย้าย จะทำให้ผู้ที่บาดเจ็บนะครับ มีชีวิตรอดปลอดภัย ลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหลังได้นะครับ ต่อไปมาถึง เรื่องของเราแล้วครับ หลักทั่วไปในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย หรือผู้บาดเจ็บนะครับ อันดับแรกเลย ถ้านักเรียนเนี่ย พบผู้บาดเจ็บนะครับ
นักเรียนเนี่ยก็จะต้องเข้าไปปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บก่อนนะครับ
ดูว่าเขาเนี่ย มีอาการเป็นยังไงนะ เขาอาจจะเจ็บขา เจ็บแขน ข้อเท้าพลิก หรืออาจจะ หมดสติเป็นลมนะครับ นักเรียนก็ต้องดูแล้วก็ ปฐมพยาบาลตามอาการที่เขาเป็นนะครับ 2ก็คือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะครับ นักเรียนก็จะต้องรู้วิธีการเคลื่อนย้ายนะครับ เพื่อที่จะ นำผู้ป่วยไปขึ้นรถส่วนตัว แล้วก็ไปโรงพยาบาล หรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ขึ้นรถโรงพยาบาล เคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากสถานที่ที่อันตรายต่างๆนะครับ 3 ก็คือ ประเมินสถานการณ์ครับ ก็อันนี้ครูจะยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนเนี่ย ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ มีผู้บาดเจ็บ หลายคนนะครับ นักเรียนเนี่ยก็จะต้องประเมินแล้วว่า ผู้บาดเจ็บคนไหน มีอาการหนัก นะครับ ผู้บาดเจ็บคนไหน ยังช่วยเหลือตัวเองได้ หรือว่าอาการไม่หนักมากนะครับ นักเรียนเนี่ยก็จะต้องประเมินแล้วว่า ควรนำผู้บาดเจ็บเนี่ยที่มีอาการหนักหรือมีอาการสาหัสเนี่ย นำส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ค่อยนำส่งตามลำดับนะครับ ว่าคนไหนเจ็บมาก คนไหนเจ็บน้อยนะครับ อันนี้จะเป็น เบอร์สำหรับไว้แจ้งอุบัติเหตุนะครับ เหตุด่วนเจ็บป่วยฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เบอร์ 1669 นะครับ ที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ สามารถโทรไปได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการเคลื่อนย้ายนะครับ สอง ไม่ทำให้บาดเจ็บมากขึ้น เราไปเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปเคลื่อนย้ายไม่ถูกวิธีไม่ระมัดระวังนะครับ จะทำให้เขา บาดเจ็บมากขึ้นนะครับ สามระมัดระวัง สี่ประเมินสถานการณ์ก่อนเคลื่อนย้ายนะครับต่อไปรอบคอบ ดูและสังเกตอาการ รีบนำส่งแพทย์ แล้วก็ เลือกวิธีการเคลื่อนย้ายเดี๋ยวเราจะได้เรียนกัน ในวันนี้นะครับ การเคลื่อนย้าย มีหลายวิธีนะครับครูจะสอนวันนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็เป็น สถานการณ์เสี่ยงนะครับ ให้รีบย้ายผู้ป่วยออกจากที่เกิดเหตุ อันนี้ครูมีเคสตัวอย่างให้คือ นักเรียนเคยเห็นข่าวไหมครับว่า เวลาที่มี อุบัติเหตุรถชนกันเนี่ย มันจะมีไฟไหม้ตามมาทีหลัง นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า นักเรียนเนี่ย ไปพบคนที่เกิดอุบัติเหตุรถชนเนี่ย ถ้าเราสามารถ เคลื่อนย้ายเขาได้นะครับ เราควรที่จะเข้าไปเคลื่อนย้ายเขาออกมาจาก ที่เกิดอุบัติเหตุนั้นๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เคลื่อนย้ายเขาออกมาเนี่ย อาจจะเกิดไฟไหม้ตามมาได้นะครับ ทำให้ อาจจะถึงแก่ชีวิตของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูนะครับจะมีวิดีโอการเคลื่อนย้ายในท่าต่างๆนะครับ มาให้นักเรียนได้รับชมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ชมกันเลย
วิธีอุ้มกอดด้านหน้า ผู้ช่วยเหลือคุกเข่าลงข้างหนึ่ง ใช้มือทั้งสองช้อนตัวผู้บาดเจ็บขึ้นโดยใช้กำลังขา ถ้าผู้ป่วยยังมีสติให้ใช้แขนด้านในคล้องคอผู้ช่วยเหลือไว้ วิธีอุ้มแบก ให้ผู้ช่วยเหลือยืนค่อมผู้ป่วยไว้ กางแขนของผู้ป่วยออก ยกผู้ป่วยขึ้นมาพาดไว้บนไหล่ แล้วก็ทำการย้ายผู้ป่วย ให้ผู้ช่วยเหลือสองคนคุกเข่าลงข้างผู้ป่วย อีกข้างหนึ่งให้ผู้ช่วยเหลืออีกหนึ่งคนคุกเข่าลง แล้วประสานมือกันยกขึ้นตามจังหวะ วิธีอุ้มประสานแข้ ผู้ช่วยเหลือสองคนใช้มือสอดประสานกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมและคุกเข่าลง ให้ผู้บาดเจ็บตั้งบนมือของผู้ช่วยเหลือ โดยให้ผู้บาดเจ็บใช้มือทั้งสองข้าง คล้องคอผู้ช่วยเหลือไว้ ผู้ช่วยเหลือทั้งสองลุกขึ้นพร้อมกัน
ต่อไปจะเป็นวิธีการเคลื่อนย้าย ต่างๆนะครับ ก็1นะครับคือวิธีการเคลื่อนย้ายแบบไม่ใช้อุปกรณ์ครับ2ก็คือวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บแบบใช้อุปกรณ์นะฮะแต่ครูจะมาสอน เรื่อง วิธีการเคลื่อนย้ายแบบไม่ใช้อุปกรณ์ก่อนนะครับ วิธีแรกคือ การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบพยุงเดิน อันนี้เป็น ช่วยเหลือแบบคนเดียวนะครับเราไปช่วยเขาคนเดียว ก็ตัวอย่างเช่นข้อเท้าพลิกหรือกำลังจะเป็นลมนะครับ อย่างเช่นเพื่อนนักเรียนเนี่ยกำลังจะเป็นลมแล้วเนี่ยนักเรียนเนี่ย ก็รีบเข้าไปพยุงเขานะครับ แต่ จะต้องไม่เกินกำลังของ ผู้ช่วยเหลือนะครับก็ ถ้านักเรียนเนี่ยเห็นเขาตัวใหญ่เนี่ย ถ้าจะไปพยุงเขาเนี่ยเราก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบอุ้มก่อนด้านหน้า สังเกตในรูปครับว่าจะเป็น คล้ายๆลักษณะแบบเจ้าชายนะครับอุ้มเจ้าหญิงนะครับ ถ้า การเคลื่อนย้ายแบบนี้นะครับก็จะใช้กับผู้บาดเจ็บที่มีน้ำหนักตัวน้อยหรือใช้ในเด็กครับแต่มีอาการไม่รุนแรงนะครับ วิธีต่อไปคือ วิธีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบกอดคอขี่หลัง อันนี้จะเหมาะสำหรับผู้บาดเจ็บที่เดินไม่ได้นะครับแต่ยังรู้สึกตัวดีนะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าต้องรู้สึกตัวดีอยู่นะครับเพราะว่า วิธีนี้นะครับจะเป็นการ ขี่หลังนะครับโดยที่ เนี่ยครับผู้บาดเจ็บนะครับก็คือผู้หญิงเสื้อสีเหลืองเนี่ยจะต้อง ใช้แขนของตัวเองนะครับออกแรงกอดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวเองนะครับหงายหลังลงไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบใช้2คนหามครับเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายในที่แคบนะครับแต่ข้อห้ามนะครับคือ ห้ามใช้กับผู้บาดเจ็บที่กระดูกหัก นะครับก็ ถ้าผู้บาดเจ็บเนี่ย มีกระดูกหัก สมมุติว่ามีกระดูกหักอยู่ที่หลังเนี่ยแล้วนักเรียนเนี่ย ใช้ การเคลื่อนย้ายแบบนี้เนี่ย แล้วตัวของผู้บาดเจ็บเนี่ย จะเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับอาจจะทำให้กระดูก ของผู้บาดเจ็บเนี่ยหักเพิ่มได้ นะครับ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบที่นั่ง2มือใช้กับผู้บาดเจ็บที่เดินไม่ได้หรือหมดสตินะครับแล้วก็ข้อเสียของท่านี้นะครับก็ครูจะบอกให้ว่า มันอาจจะหลุดได้ง่ายนะครับสังเกตที่ มือที่เขาลองนั่งอยู่นะครับจับกันนะครับถ้าเกิดว่า2คนผู้ช่วยเหลือเนี่ย มีเหงื่อออกที่มือเนี่ยครับ อาจจะทำให้หลุดออกจากกันได้ง่ายนะครับ <coughs> ต่อไปจะเป็น ท่า อุ้มประสานแค่นะครับ อันนี้จะมั่นคงกว่าเดิมนะครับ ก็ใช้กับผู้บาดเจ็บที่เดินไม่ได้หรือหมดสตินะครับ ก็เดี๋ยวครูจะให้ดูวิธีการทำนะครับ นี่ เห็นดูภาพแรกนะครับ เราจะประสานมือกันอย่างนี้นะครับนักเรียนครูว่านักเรียนต้องเคยเล่นกันนะครับหลายๆคนนะครับ ก็มือประสานกันนี้ครับ มันจะแน่นและมันจะหลุดยากกว่า นะครับ ก็ยกมาในลักษณะภาพที่2นะครับ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบใช้3คนหามนะครับ เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับผู้บาดเจ็บที่ไม่รู้สึกตัว หรือผู้บาดเจ็บที่มีอาการปวดหลังนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูวิธีการเคลื่อนย้ายนะครับ แบบชัดเจน แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ย เราต้องเก็บแขนของเขานะครับ ให้มาอยู่กับลำตัวนะครับ ห้ามให้กางออกไปกางออกมานะครับ เพราะว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ย อาจจะทำให้แขนเขาเนี่ยไปฟาดกับโต๊ะ ฟาดกับผนัง อาจจะทำให้เขาบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นนะครับ วิธีนี้นะครับจะใช้3คนนะครับ นั่งยองลงนะครับ คนแรกเนี่ยครับ มือข้างนึงนะครับ จะ สอดเข้าไปที่บริเวณคอนะครับ มือข้างหนึ่งจะสอดไปที่บริเวณหลังนะครับ ส่วนคนกลางนะครับ มือข้างหนึ่งจะสอดไปที่บริเวณหลังล่างนะครับ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจะสอดไปที่บริเวณใต้ก้นนะครับ ส่วนคนสุดท้ายมือก็จะสอดไปที่บริเวณใต้เข่านะครับ และอีกข้างหนึ่งก็ อยู่ที่บริเวณข้อเท้านะครับ พอสอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ ส่งสัญญาณกันนะครับ นับ 1 2 3 อึ๊บ ยกขึ้นมานะครับ จะได้มาในลักษณะนี้นะครับ ให้ยกมาไว้บนเข่าของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณให้พร้อมกันนะครับ เพื่อที่จะยกขึ้นนะครับ 1 2 3 อึ๊บ จะมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ พับเข้าหาตัวผู้ช่วยเหลือนะครับจะสังเกตได้ว่าคนเสื้อแดงเนี่ย คนที่อยู่ส่วนหัวนะครับ หรือส่วนตรงตัวเนี่ยครับ จะเป็น คนที่รับน้ำหนักมากที่สุดนะครับ ดังนั้น การช่วยเหลือ ในท่านี้นะครับ คนที่แข็งแรงที่สุดนะครับ จะต้องมาอยู่บริเวณส่วนหัวหรือส่วนลำตัวนะครับ เพื่อที่จะได้รับน้ำหนักได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายแบบใช้อุปกรณ์นะครับ ก็ แรกคือ การเคลื่อนย้ายแบบใช้เก้าอี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้บาดเจ็บที่มีสติอยู่ไม่สามารถเดินได้นะครับเน้นย้ำนะครับว่าเก้าอี้ที่เราใช้เนี่ยต้องแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่เก้าอี้เก่าๆมาให้เพื่อนนั่งนะครับ เพื่อนที่บาดเจ็บอยู่แล้วไปนั่งเก้าอี้เก่าๆเกิดหักขึ้นมาเจ็บเพิ่มอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ดูด้วยนะครับ ควรใช้เก้าอี้ที่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูวิธีการปฏิบัติท่านี้นะครับ อันดับแรกดูที่ภาพแรกนะครับ ก็คนข้างหน้าเนี่ยให้ย่อตัวลงนะครับ แล้วก็ ใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยจับไปที่ขาเก้าอี้นะครับ คนข้างหลัง ก็จับไปที่วางแขนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ให้สัญญาณ 1 2 3 อึ๊บ ยกขึ้นจะเป็นดังภาพที่2นี้นะครับ เป็นการเคลื่อนย้ายแบบใช้ผ้าห่มทำเปนะครับ อันนี้ครูเน้นย้ำนะครับว่า ถ้าจะทำท่านี้ได้เนี่ย นักเรียนเนี่ยจะต้องมีทักษะในการทำเปที่ถูกต้องนะครับ ใช้อุปกรณ์มั่นคงและปลอดภัยในการทำนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีทักษะทำเนี่ย เราเกิดพันผ้าไปพันผ้าไปแล้วไปหาเพื่อนเนี่ย แล้วผ้าหลุดเนี่ย จะทำให้เพื่อนบาดเจ็บหนักกว่าเดิมได้นะครับ ใช้อุปกรณ์ที่มั่นคงนะครับ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ แบบลากด้วยผ้าห่มนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ที่มีไฟไหม้นะครับ ผู้บาดเจ็บเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือหมดสตินะครับ พื้นต้องเรียบไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับวิธีการทำก็คือ ใช้ผ้าห่มเนี่ยไปพัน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 ที่ผู้บาดเจ็บนะ แล้วก็ลากออกมาลากออกมาครับ ก็ การลากเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าห่มก็ได้นะ จะมีอีกวิธีจะมีหลายวิธีเลยการลากเนี่ยก็คือ สามารถจับมือลากเลยก็ได้ จับขาลากเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า นักเรียนเนี่ยก็จะต้องรู้ด้วยว่า บริเวณที่เราจับเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาเจ็บแขน แล้วเราไปลากเขาที่แขนเนี่ยอาจจะเจ็บกว่าเดิมได้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การเรียนเรื่องวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะครับ ก็วิธีการเคลื่อนย้ายเนี่ย มันมีเยอะกว่าที่ครูสอนไปนะครับ มีหลายวิธีเลยนะครับ นักเรียนก็สามารถไป หาข้อมูลไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม กันได้นะครับ มัน เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เรื่องนี้ถ้า เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับ นักเรียนนะครับสามารถเอาเรื่องที่ครูสอนไปเนี่ยไปใช้ได้ใน สถานการณ์ที่นักเรียนเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ